ดำน้ำนะครับทักษะสำคัญของการดำน้ำนะครับของการว่ายน้ำด้วยนะครับสำคัญอย่างแรกเลยคือระบบหายใจถ้าอย่างน้องน้องเริ่มหัดว่ายน้ำน้องก็ต้องกั้นหายใจถ้าน้องกั้นหายใจได้ดีน้องก็จะสามารถ control และบังคับทุกอย่างได้ดีนะครับความปลอดภัยก็จะมานะครับวิธีการแรกเลยพอเฟิร์สกั้นหายใจครูขอให้เฟิร์สกั้นหายใจนานๆเท่าที่จะนานได้ได้ไหมคะ ได้นะคะ เอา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 เฟิร์สเฟิร์สพูดตามครูได้ไหม อะไรนะนมนมนมเนยกรอบ <laughs> นมเนยกรอบ เอาพร้อมดำน้ำหนึ่งสองสามปึ๊บนมเนยกรอบไปแล้วดำน้ำ อืมแต่เนี้ยน้องน้องมีความกล้าไม่กลัวน้ำน้องก็สามารถกั้นหายใจน้ำได้ทักษะพื้นฐานเลยการลอยตัวพี่เฟิร์สเดี๋ยวทำปลาดาวให้ดูหน่อยนะคะหนึ่งสองสามครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยพอน้องทำปลาดาวได้น้องก็สามารถลอยตัว control ได้หลังจากนั้นพื้นฐานแล้วก็ body ของร่างกายเดี๋ยวน้องก็จะมีความคุ้นเคยกับการลอยตัวน้องก็จะเริ่มเตะขาเคลื่อนที่ได้วิธีการพี่เฟิร์สเราจะเตะขาไปถึงฝั่งนู้นนะคะเฟิร์สก็ดำน้ำแล้วกั้นหายใจเหมือนเดิมไป เย้ นี่ ขอมาหาครูอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม นี่แหละหลักง่ายๆของการเรียนว่ายน้ำเบื้องต้นสำหรับเด็กเล็กนะครับวิธีการง่ายๆก็มีแค่นี้